สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ สำหรับเจ้ารถบรรทุกคันนี้นะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลา คันนี้การต่อเติมตัวถังจะเป็นคอกเหล็ก แบบนี้นะครับจะเปิดด้านท้ายอย่างเดียวนะครับด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยปิดทึบเลย ความสูงของตัวคอกคันนี้นะครับสูงอยู่ที่เมตรเก้าสิบ นี่ส่วนของชิ้น ตัวเหล็กตรงนี้นะครับเหล็กสำหรับทำคอกตรงนี้ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน คันนี้จะเป็นแบบเหล็กกล่อง แล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งจะเป็นเหล็กเหล็กแป๊บกลมนะฮะนี่เหล็กแป๊บกลมจะเป็นแบบนี้ ตัวคอกตัวนี้สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง เปิดด้านหลังอย่างเดียวเนี่ยด้านข้างซ้ายขวานี่ปิดทึบเลย ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าต่อตัวถังเป็นแบบเปิดด้านหลังอย่างเดียวด้านท้ายอย่างเดียวเนี่ยจะค่อนข้างจะแน่นหนานะครับ เพราะว่าในจุดของการเปิดต่างๆจะเปิดเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะจะค่อนข้างจะแน่นหนาเลย นี่การเปิดทางด้านหลัง นี่จะมีกรสำหรับเปิดด้านหลังอย่างเดียว รับรองครับต่อตัวถังแบบนี้จะแน่นหนามากๆเลย แล้วก็เรื่องของความสูงของตัวคอกนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ ก็จะมีขนาดที่ลูกค้านิยมต่อกันนะครับก็คือความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบ นี่ความสูงของตัวนี้นะครับสองเมตรสิบส่วนคันนี้เมตรเก้าสิบ ถ้าสองเมตรสิบเนี่ยจะมีตัวบังลมหัวเก๋งอยู่เพิ่มมาให้ด้วยเพราะว่าในส่วนของตัวถังที่มันจะต้องต้านลมตัวนี้เราจะมีบังลมหัวเก๋งมาให้แต่คันนี้สูงเพียงแค่เมตรเก้าสิบ ก็เลยไม่ต้องทำบังลมหัวเก๋งมาแต่ว่าระบบไฟต่างๆนี่มีให้นะฮะด้านบนหัวเก๋ง ในส่วนของโปรโมชั่นเงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้แบบนี้เลย ความสูงลูกค้าเลือกได้ ความยาวลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันคันนี้ยาวสามเมตรสามสิบ ของตัวกระบะนะฮะ ความยาวกระบะสามเมตรสามสิบ เรื่องของ โปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยไม่มีผลต่อราคานะครับในเรื่องของความสูงหรือว่าความยาวอันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยตามสเปคที่ลูกค้าเอาไปใช้งาน แจ้งกันมาได้เลยหรือว่าลูกค้าบางท่านอาจจะให้เปิดทางด้านข้างซ้ายขวาด้วยก็ได้ แจ้งกันมาได้เลยทำให้ได้หมด โปรโมชั่นเดียวกันเลย ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรได้เลยต่อตัวถังเป็นแบบคอกหรือว่าตู้ทึบก็โทรหาเซลล์นพเบอร์โทรอยู่ในคลิปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า วันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับผม